เปิดศึกสายเลือด แบ่งกลุ่มแบดมินตันหญิง เวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2025 การแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยว HSBC BWF World Tour Final 2025 รายการสุดท้ายปลายปีที่จะทำการแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ 17-21 ธันวาคม 2568 โดยทัวร์นาเมนต์นี้คัดเอานักกีฬาที่มีอันดับโลกในระบบเวิลด์ทัวร์สูงที่สุด 8 อันดับแรก ชาติละ 2 โควต้า เข้ามาชิงชัยเพื่อหาแชมป์ที่จะรับเงินรางวัลรวม 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 97 ล้านบาท ซึ่งในประเภทหญิงเดี่ยวนักแบดมินตันสาวไทยสามารถคว้าตั๋วได้ถึง 2 รายประกอบด้วย หมิว พรปวีณ์ช่อชูวงศ์และ เม รัชนกอินทนนท์แถมในการแบ่งกลุ่มทั้งคู่ยังต้องเจอกันเองอีกด้วย ผลการแบ่งกลุ่มแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2025 ประเภทหญิงเดี่ยวกลุ่ม A อันเซยอง เกาหลีใต้ อากาเนะยามากูชิ ญี่ปุ่น ปุตรีกุสุมาวดานี อินโดนีเซีย โทโมกะมิยาซากิ ญี่ปุ่น ประเภทหญิงเดี่ยวกลุ่ม B หวางจื้ออี้ จีน ฮั่นหยู จีน พรปวีณ์ช่อชูวงศ์ ไทย รัชนกอินทนนท์ ไทย สำหรับรูปแบบการแข่งขันแบดมินตัน HSBC BWF World Tour Final 2025 จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 4 คนแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อนำอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป